สวัสดีครับเจาะเป้ากีฬาขอนำทุกท่านมารับชม แบงค์ ศุภณัฏฐ์ เหมือนตา ซ้อมเข้ม เข้าตาเฮดโค้ชคนใหม่ ลุ้นมีชื่อลงสนามครับ ก่อนที่ทุกท่านจะไปรับชมคลิปครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของเรานำครับ ขอนำกันมารับชมคลิปการฝึกซ้อม ประจำวันของ โอ เอช ลูเวิน นะครับ โดยทีม ได้ตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับออสการ์ กาเซียครับ ผู้จัดการทีมชาวสเปนครับนี่โอ้ยแบงค์ ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาครับ ใส่เอี่ยมสีสมๆเบอร์สิบเอ็ดครับมื้อนี้ ทีมตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่กับนักเตะทุกคน มีสิทธิ์ซ้ำกันครับตอนนี้ ผู้ใดโชว์ฟอร์มเข้าตาผู้ใดเป็น ถูกใจโค้ชคนใหม่ก็สิ ได้ลุ้นตำแหน่งตัวจริงศุภณัฏฐ์บึ้งเว้ย หน่วยการดีหรือแห้งเบิ่งแห้งดีครับศุภณัฏฐ์ เหมือนตาครับ ใส่ละ ศุภณัฏฐ์อยู่ใส่ โอ้ยนั่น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  เป็นไงล่ะ เอ้ยอยากเรียนไก่ตะกวดดิศุภณัฏฐ์ก็ได้ <laughs> เนี่ย ต้องถือว่า โอ เอช ลูเวินทีมในลีกจูปิแลนะครับเบลเยียม มาตรฐานกับทีมยุโรปเลยแหละครับ นี่ออสการ์ กาเซียครับอดีตแข้งบาร์เซโลนาครับออสการ์ กาเซีย เคยค้าแข่งให้กับ บาร์เซโลนาครับ เคยคุมทีมใหญ่ๆในลีกดังนะครับโอ้ยนี่นี่นี่เอิ้นมาติวพิเศษเลยครับศุภณัฎฐ์ เหมือนตา แบบนี้ลุ้นกันยาวๆครับพี่น้อง เปลี่ยนโค้ชใหม่แบบนี้ครับ โอกาสมันก็มีซ้ำกันเบิดซุคนครับ คันเฮ็ดได้ดีโชว์ฟอร์มให้โค้ชได้เห็นนะครับ แต่แน่นอนครับการแข่งขันภายในทีมก็ค่อนข้างที่จะเข้มข้นแล้วครับ แต่ว่าด้วยสไตล์สเปนครับบ่อยากเข้าข้างไทยเจ้าของนะครับ <laughs> สไตล์สเปนก็เล่นบอลกับพื้นครับ โดยนักเตะไทยของเราบ่เป็นรองไผครับนี่ศุภณัฎฐ์ โอ้โหหน่วยการนี่ โอ้ว่าเป็นร่องเลยครับ ความแข็งแกร่งพละกำลัง คิดว่าน่าจะเสริมเพิ่ม อย่างเต็มที่เลยครับ อยู่อยู่ยุโรปเนาะ การปรับตัวไปแล้ว สองสาม เดือนก็น่าดีกว่าช่วงแรกๆอยู่แล้วครับตอนนี้ การหยอกล้อเลียนกันกันเห็นในคลิปอื่นๆก็สิ ศุภณัฏฐ์ค่อนข้างที่จะเป็นกันเองครับกับเพื่อนร่วมทีม นี่ครับแมตช์การแข่งขันแมตช์ต่อไปครับของ โอ เอช ลูเวินครับมีแมตช์ในวันอาทิตย์ที่สิบสองพฤศจิกายนครับ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาครับ สี่ทุ่มครับ มาลุ้นกันครับพี่น้องแบงค์ ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาของเฮาสิมีชื่อ ลงเป็นตัวจริงหรือว่าสิมีชื่อ อยู่ในสุ่มมานั่งสำรอง หรือบ่นะครับเรารอลุ้นไปพร้อมๆกันครับ เช่นเคยครับก่อนที่จากกันไปฝากพี่น้องสุขุทุกคนครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้ช่องของเฮานำครับ เบิ่งกีฬาเชียร์กีฬากันแบบพี่แบบน้องครับขอขอบคุณทุกท่านที่ผ่านเข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ